ว่าซั่นขอซิมจักเป๊กได้บ่ครับนี่
เฮ้ย ว่างั้นเพิ่นว่าบ่อยากกิน บ่อยากกิน
เอาเป๊กเดียวเท่านั้นแหละ แบบว่านกเขามันบ่ขันโดนน่ะนะ
เอ้า คันจั่งซั้นก็เอาจักเป๊กซะคัน
มื้อนี้ละ กูสิจัดมันทั้งอีน้อยอีใหญ่นี่ มึงเสร็จกูแท้ อู้ คือเป็นซูซ่าซูซ่าจั่งซี้เนาะ ดีอีหลี ดีอีหลี ขออีกจักเป๊กได้บ่ แบบว่า มีเมียหลายคนนะ สิได้อัดเต็มที่ จัดหนักจัดเต็มให้มันทุกคน
เอา คันอยากกินจักเป๊กก็ตักเอาเลย อู้ แต่ว่าถ้าครบห้าเป๊กแล้ว เจ้าต้องฟ้าวกลับไปหาเมียเลยเด้อ
มันสิตกมันเด้ท่าน <laughs> เอา ตื่นเถาะ ข้อยบ่ไหวแล้ว ข้อยบ่ไหวแล้ว สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงมุกสิพามาเยี่ยมชมฟาร์มกวางครับ ของทรงศักดิ์ฟาร์มนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลหนองตอกแป้นนะครับ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์เฮา แต่ได้ยินข่าวว่าอยู่นี่มียาดองของดีพร้อม ก็เลยสิหาเรื่องมาชิมเบิ่งนี่ล่ะ แต่ตอนนี้เฮาไปเบิ่งกวางก่อนครับ เป็นโตที่กวาง กวางหลายทั่วนี่นะ
โอ้ย แม่นผู้ใดน่ะมาลักเบิ่งกวางกันอยู่หั่น แม่นผู้ใดได้ขออนุญาตผู้ใดน่ะ
ใจเย็นครับ ใจเย็น สวัสดีครับ ผมชื่อลุงมุก ผมมาเบิ่งกวางซื่อๆดอกว่ากวางลูซ่ามันเป็นตัวจั่งใด เห็นมันหลายอะนะ
อ๋อ ลุงมุกขี้เหล้านำบ่ โอ้ เอา ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
โอ้ย ก็จะแม่นเน้นเป็นตอกย้ำคักเนาะ อันขี้เหล้าขี้เหล้านี่
เห็นแต่ในคลิปในหยังก็ว่าแต่ขี้เหล้าก็เลยได้ทักนำเพิ่น ไป เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ครับ ครับ
นี่ล่ะ กวางลูซ่ามันจะเป็นโตจั่งซี้ล่ะ เลี้ยงไว้ซุมนี้มันสิเป็นตัดเขา
มันก็โตบ่ใหญ่ปานใดเด้ล่ะเนาะ
แม่นๆ
ผมละว่าแต่โตสิใหญ่ส่ำงัวพุ้น มันเลี้ยงยากบ่ล่ะครับเนี่ย
บ่ครับ เขากินหญ้าได้ทุกชนิดพร้อม กินได้ทุกชนิด กินฟางก็ได้ กินหญ้าใบไม้ได้เบิดครับ ได้เบิด เลี้ยงง่าย โอ้ เลี้ยงง่ายกว่างัวกว่าควายอยู่
พอเฮาเลี้ยงมันใหญ่แล้ว มันโตเต็มที่แล้ว เฮาเฮ็ดจั่งใดครับเนี่ย
อ๋อ ถ้าเขาใหญ่แล้ว โตเต็มที่แล้ว เฮาก็ขายเป็นพ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ได้ แล้วก็ขายลูกพันธุ์ก็ยังได้ครับ แล้วก็ตัดเขาขายพร้อมครับ หัวใจหลักของกวางมันนี่ก็คือสิตัดเขาขายครับ สิไปเฮ็ดหลายอย่างก็คือดองยาก็ได้ เป็นเซรั่มก็ได้ เป็นเขากวางอ่อนบดผงก็ได้ครับ แล้วก็มีทั้งกาแฟอบเขากวางอ่อนพร้อมครับผม
โอ้ มันมีสรรพคุณดีบ่ คือจั่งใด
สรรพคุณดีครับ เขากวางนี่ ขนาดฮ่องเต้เขายังกินมาอยู่ 4,000 5,000 ปีแล้ว เขากวางอ่อนนี่
โตที่มีเขาเนี่ย เป็นตัวผู้บ่ครับ
เป็นตัวผู้ ตัวผู้ครับ
ตัวเมียสิบ่มีเนาะ
เออ ตัวแม่เขาไว้ถ้าสวมเขาอย่างเดียว
เขามันยาวปานใดล่ะครับ เขาจั่งสิได้ตัด
อ๋อ เขาพวกนี้มันจะหล่นก่อน พอหล่นแล้วมันสิงอกขึ้นได้ 60 มื้อ ถึง 65 มื้อเฮาก็ตัดแล้ว ก็เป็นเขากวางอ่อนครับ
หว่างหนึ่งหั่นได้ยินว่าเอาเขามันไปเฮ็ดยาดอง ดองเหล้า มันเป็นจั่งใดฮึ
เอาอยากเบิ่งว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
โอ้ ของพวกนี้คือหลายแต่ครับนี่ แต่ละอย่างนี่ท่านได้เคยเห็นเลยเด้นี่ อันนี้แม่นอิหยังครับนี่
อ๋อ อันนี้เนาะ สิเป็นเซรั่มเขากวางอ่อนครับ ผลิตจากเขากวางอ่อนครับ ตัวนี้เป็นตัวเทสครับ
เซรั่มที่เป็นเครื่องสำอางบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ เป็นเครื่องสำอาง อันนี้ก็สิเป็นเซรั่มขวดที่เฮาขายแล้ว มีผลิตภัณฑ์ขายแล้ว ผลิตจากเขากวางอ่อน ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับนี่
ตัวนี้ก็สิเป็นซุปกวางสกัด คือซุปกวางเขากวางอ่อนนี่แหละครับ ผลิตจากเขากวางครับ กับเนื้อกวางกับเขากวางอ่อนที่เฮาผลิตครับ
ดื่ม
ดื่มครับ ดื่ม
ดื่มเพื่อสุขภาพ
ครับผม
แล้วเป็นห่อขาวๆ ใหญ่ๆ
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟอบเขากวางอ่อนครับ
โอ้ เฮ็ดเป็นกาแฟก็ได้
เป็นแม่นครับ เป็นกาแฟ เอาเขากวางอ่อนมาอบใส่ นี่แหละคือเขากวางอ่อนสิเป็นจังซี่ครับเนี่ย
เป็นอะไรครับ
เนี่ยครับ อ๋อ เขากวางอ่อนสิเป็นจังซี่ครับ เฮาตัด
ตัดออก
เฮาตัดมาจาก
คันนี้ยาวเนาะ
คือเขากวางมันงอกได้ 60 มื้อ เฮาก็ตัดแล้วครับ มันก็สิได้ประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ฟาร์มเฮาก็รับซื้อกิโลละ 6,000 พร้อม
โอ้ แพงตัวละเนาะ
กับเครือข่ายพร้อม กลับขึ้นมากิโลละ 6,000 เฮาก็เฮ็ดดองเหล้าพร้อม
เฮ้ย คันมียาดองเอามาเบิ่งกันนะ เป็นจังได๋ยาดองนี่
โอ้ย อยากซิมเบิ่งแม่นบ่ล่ะ
นี่ก็บ่ล่ะ ผมบ่ได้อยากกินดอก ผมอยากให้คนรู้ซื่อๆ ว่ามันมี ผมบ่อยากกินอีหลีเด้อท่าน
เอา เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ มันเป็นจังซี่ยาดอง เนี่ย มันสิเป็นโหลจังซี่ล่ะ
โอ้โห ใหญ่เลยตัวนี้นะ
โหลบักใหญ่
สรรพคุณมันเป็นจังได๋ครับ
สรรพคุณก็คือมันสิซอยให้ผู้ชายเฮาเนี่ยปึงปังขึ้นมาเลย บ่แม่นแต่ผู้ชาย ผู้หญิงก็คือกัน คันผู้หญิงกินแล้ว โอ้ย ปานผู้สาวสมัยหน้าแดงอ่องต้องเลย รสชาติดีอีหลี
ข้อที่ว่ากินแล้วมันปึงปัง มันเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนี่ มันแม่นอีหลีติท่าน
แม่นๆ ถ้ากินหลายมันสิเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง
ว่าซั่นขอซิมจักเป๊กได้บ่ครับ
เฮ้ย ว่างั้นเพิ่นว่าบ่อยากกิน บ่อยากกิน
เอาเป๊กเดียวเท่านั้นแหละ แบบว่านกเขามันบ่ขันโดนน่ะนะ
เอ้า คันจั่งซั้นก็เอาจักเป๊กซะคัน
มื้อนี่ละ กูสิจัดมันทั้งอีน้อยอีใหญ่นี่ มึงเสร็จกูแท้ อู้ คือเป็นซูซ่าซูซ่าจังซี่เนาะ ดีอีหลี ดีอีหลี ขออีกจักเป๊กได้บ่ แบบว่ามีเมียหลายคนนะ สิได้อัดเต็มที่ จัดหนักจัดเต็มให้มันทุกคน
เอา คันอยากกินจักเป๊กก็ตักเอาเลย แต่ว่าถ้าครบห้าเป๊กแล้ว เจ้าต้องฟ้าวกลับไปหาเมียเลยเด้อ
มันสิตกมันเด้ท่าน <laughs> โอ้ ดีดี
ดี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 
โอ้ เป๊กที่หกแล้วคือเป็นจังซี่เนาะบัดนี้ บ่ไหวแล้วท่าน ผมขอตัวกลับบ้านไปหาเมียก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับมื้อนี้ จั่งสิมาเบิ่งกวางใหม่ดอกครับ
ครับ
ขอตัวแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ครับ บ่ส่งเด้อ
ตื่นเถาะ ข่อยบ่ไหวแล้ว ข่อยบ่ไหวแล้ว
เอ้า เจ้าเป็นหยังเฒ่า
ลูบหลัง ลูบหลัง ลูบหลัง
เอ้า เอ้า